วันนี้ challenge ของปอนคือปอนจะต้องเดทกับเขา
เดี๋ยวพี่ไม่เห็นบอกผมเลย You come from
Russia.
Russia. Oh, I from Thailand.
I know.
I I like Russia. Russia, you uh girl, beautiful girl.
And what about men? Not beautiful?
Oh no. I want now. You have boyfriend?
No.
Hey. Hey.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราเดอะสแน็คครับผมเป็นไงเปิดรายการให้วะ
อ้าว
เป็นคนยังไง
วันนี้ความหฤหรรษ์ได้มาถึงแล้วเพราะเราอยู่ที่สยามพรีเมียมเอาท์เล็ตเว้ยสโปรู้จักว่าสโป
เฮ้ย สโปอะไรวะสโปเป็ด
อ้าวเอส พี โอ สยามพรีเมียมเอาท์เล็ตไงไอ้
เฮ้ยผม
โคตรเก่า
ผมบอกเลยที่นี่แม่งเป็นอะไรที่แม่งโคตรเจ๋งเลย
ทำไมปอน
ผมมาจากรังสิตเนี่ยเดินทางมาแป๊บเดียวเองขึ้น
เอ้ย
เฮ้ย
มอเตอร์เวย์มา
นี่
ที่โดนตก
มาตรฐานความปลอดภัย
อ๋อมาที่นี่เขามีมาตรการความปลอดภัย
ปลอดภัยเดินเข้ามาปุ๊บมีเช็ค
ไม่ใช่
ทำให้การมาเที่ยวที่นี่ปลอดภัยบอกเลยว่ามาที่นี่มันเป็น feel แบบเมืองนอกจริงๆเว้ย
ใช่แล้วมึงไม่ใส่แมสล่ะ
เฮ้ย
My heart goes sha la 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 la.
อ่าใส่แมสสิ
แอดไอ้ทอย
คุยกับคนดูให้ใส่วะ
เอาแล้วไม่บอกเขาทำไม
พอพี่ใส่แมสแล้วพี่พูดไม่รู้เรื่อง
เออเห็นไหม
อ๋อเพื่องั้นแสดงว่าเพิ่มอรรถรส
แบบ
ใช่
อ๋อออก
อ่า
เพิ่มอรรถรสจูนพร้อมไหมวันนี้อ่ะถ้าพร้อมอยู่เฉยๆพูดไม่ทันไม่เป็นไรวันนี้เราจะมา challenge กันมีทั้งหมดสามทีมใครอยู่ทีมจีโน่บ้างไม่รู้
จูนเองจูนอยู่ทีมพี่ยิว
อ่ะ
อ่ะพี่โอไปผมอยู่ทีมพี่โอก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้กูเตรียมทีมไว้ให้มึงแล้วปอนปอนนึกถึงที่เนี่ยปอนนึกถึงอะไร
เฮ้ย
อเมริกา
Exactly ถ้าอย่างนั้นพี่จะยกอเมริกาไว้ให้ปอนที่นี่เลย
เฮ้ย
ว่าผมอยู่ที่ไทย
อ่ะ เออเดี๋ยวพี่
ผมไม่สามารถบินไปอเมริกาได้
เฮ้ย ปอนหลับตาปอนหลับตาหลับตา
อะไร เอ้ย
เอ้ยปอนหลับตาหลับตา
อะไรอะไรเอ้ย
หลับตา อ่าหลับตาหลับตา
โอ้โหเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่าอ่า
อยู่อเมริกา
อะไร
ลืมตาได้พี่เสกอเมริกามาให้ปอน
แล้ว
ผมคุยไม่เป็น
พี่เสก เออเอาเลย
โอ้โอเค
เออทักทายทักทายทักทายเอ้ย
โอเค
ทักทายทักทายเลยบอลทักทาย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเขาพูดได้เขาพูดได้ได้
ไอ้ปอนเป็นคนที่กลัวฝรั่งมากถ้าเจอปุ๊บคือไปไม่เป็น วันนี้ challenge ของปอนคือปอนจะต้องเดทกับเขา
เดี๋ยวพี่ไม่เห็นบอกผมเลย
แล้วทำให้เขาประทับใจได้เอ้าแนะนำตัวทักทายกัน
ช่วยด้วยพี่ไปด้วยกัน
Let's go shopping. Shopping, shopping.
ช้อปปิ้ง
Shopping, shopping.
เขาแปลว่าอะไรนะ
ไม่รู้คุยกันอ้าวเหลือมึงวะอ่ะมึงนึกถึงเอ้ยไม่
กูไปคนเดียวไงกูก็ไปคนเดียวไง
นึกถึงโอ้นึกถึงอะไรคิดคิดคิด
อาหาร
มา
ของกิน
กูถามคนดูอยู่กูคุยกับคนดู
พี่โอช่วยด้วย
อ่าโอ้หลับตาโอ้หลับตา
กูต้องหลับตาด้วยเหรอ
หลับตา หลับตา
โอ้โหนี่มันแม้กู
หลับตาหลับตาอ่าหลับตา
เอ้ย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 
เกือบตบแล้วเมื่อกี้
โอ้โห
ตบเลยเหรอ
โอ้โหดูพวกมึงพวกมึงไม่ได้กันหมดเลยไอ้เหี้ยกูแม่งแบบ
แล้วพี่ยีนน่ะแล้วพี่อะ นี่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 
พี่พี่จูเลย
นี่ผมพาพี่แล้วเอา
โอ้โห ไม่เอา วันนี้แบ่งเป็นสามทีมมีงบให้ทีมละ สองพัน บาทด้วยทุกคนไปทำยังไงก็ได้ให้เขาประทับใจที่สุดแต่ว่าคนดูทุกคนวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์กับทุกคนด้วยดูยันจบนะแล้วแชร์คลิปนี้ออกไปเพราะว่ามันดีกับทุกคนจริงๆไปจูนเดี๋ยวเราไป
พี่ยีนแล้วพี่ยีนทำอะไรเดี๋ยวไม่ของพี่ยีนนะครับถ้าพี่เอาโจทย์ให้ผมนี้ผมบอกเลยอะผมให้พี่รีวิวภายในสิบนาทีปกติเขาเดินพี่ต้องวิ่งอะอะ
มึงบ้าหรือเปล่า
อ้าวพี่จะแลกกับผมเปล่า
ฮะเอาก็ได้นะ
แลกกับผมเปล่า
ไม่เป็นไร ค่ะไม่
You change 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 I
เป็นไร
อ่ะ
love you
เฮ้ย
เฮ้ย
I love you too.
โอเคเราจะแยกเป็นทั้งหมดสามทีมปอนให้พี่รีวิวที่นี่ทั้งหมดภายในสิบนาที
สิบนาที
ทีมปอนก่อนโอเคนะครับ กดไลค์เป็น กำลังใจด้วยเออ
First one
Okay, we can go shop.
Oh yes
Shopping.
Yes I I like to shopping. You come from
Russia.
Russia. Oh I from Thailand.
I know.
I I like Russia. Russia you uh girl beautiful girl.
And what about men? Not beautiful?
Oh no I want now. You have boyfriend?
No.
Hey hey. You you like Converse?
Yes, I like.
Ah I go I พาพาอะไรวะพาอะไรวะพาอะไรอะ I go to Converse I buy shoe for you.
Okay, thank you.
Ah you hungry?
No, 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 I'm not hungry. I'm, I'm.
อ๋อ I hungry I'm hungry. Oh Converse Converse
First we buy shoes and after we go.
โอ้ถึงแล้วถึงแล้ว เออเออ you like โอ้เกินงบอ่ะ ตาดีเลือกได้ว้าว you white beautiful
Very beautiful.
โอ้พี่ช่วยผมหน่อยพี่มีโปรโมชั่นอะไรไหมพี่เดี๋ยวผมแปลให้พี่เชิญตรงนี้
อันนี้มันตอนนี้มันลดสามสิบห้าสิบเจ็ดสิบเฉพาะรุ่นครับ
อ๋อ เอ่อ discount สามสิบเปอร์เซ็นต์
Oh, wow.
อันนี้เอ่อเอ่อเอ่อ
No discount ครับ
collection classic no discount
Oh, okay.
ถ้าเป็นฝั่งล็อกนี้ก็จะมีส่วนมากจะเป็นสามสิบห้าสิบเฉพาะรุ่นครับ
อ๋อ
ครับเป็นฝั่งชายแต่ถ้า
this เอ่อสามสิบ for thirty for fifty percent one by one one free one เอ่อ so time
โซดา
you like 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 I I I buy gift for you Check person สวยมากสีชมพู
Do they have white?
No have white เอ่อหมด so out so out
อ่า
you small food
No, big.
อ๋อ
Big. thirty-nine.
thirty-nine อ๋อ I ก็ big
Oh, it's so small.
Small พี่เอาอันเล็กให้ได้ไง
thirty-six. <laughs>
โอ้ตายแล้วนี่สามสิบเก้าพี่โอ้ small อันนี้มัน small พี่
Thank you.
พี่นั่งข้างๆ
Okay.
ว้าว good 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 you like
Yeah. Yeah. Thank you.
เอ้ยตายแล้ว เอานี้พี่เอานี้พี่ Converse สวยมากเลยจริงๆมีทั้งของผู้ชายอ่ะผมขอลองหน่อยนะพี่โอ้แต่ราคามันลดเยอะนะครับลดแบบ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแบบดูดิเชี่ยโคตรเท่อะเป็นแบบคลาสสิกอ่ะ
Oh, nice.
Nice อ๋อ nice แปลว่าดีโถ
Yeah. <laughs>
โอ้ for you
Oh, thank you.
อ่าเดี๋ยวถือให้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบอุ้ยขอบคุณครับพูดไทยได้ด้วย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ I I I go to I go to uh van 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 I like I like the shoe I street เอ่อ I street high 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 beat ครับตอนนี้ผมอยู่ที่แวนแล้ว
โอเค
เดี๋ยวไปถามโปรโมชั่นก่อนเออพี่ครับมีโปรโมชั่นอะไรครับพี่มี
ก็ของเราลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
อ๋อ เอ่อ here van discount for forty percent to sixty percent
Wow, that's very good.
มีอะไรอีกไหมพี่
แล้วก็ซื้อครบ สี่พัน ครับผม เราจะมีแถมตัว Vans Stanley Bottom
อ๋อเอ่อ buy four thousand free เอ่อ van bottom
Wow, cool.
Oh cool you like
Yes, of course. Let's go.
I like I like I like I go to shopping no หมดสิทธิ์แล้วคืออะไรนะคุณหมดสิทธิ์แล้วเป็นตาตาของผมแล้วเออ
Now for you?
yeah for you
Okay. <laughs>
you หมดแล้วหมดแล้วหมดหมดตาผมแล้ว This one uh collaboration Ashley Williams
Wow,
you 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 know
that's cool.
you know
Yeah, I know.
oh Ashley Williams who
Mm, racer.
เออ อ๋อฟังไม่ออกแล้วแต่มันโอ้เจ๋งมากครับนี่ครับ Ashley Williams เนี่ยเขาเป็นดีไซเนอร์นะครับโอ้
Wow, looks so perfect.
โอ้ perfect
Wow. Comfortable?
อุ้ยเกือบโดน
Comfortable?
I like แต่ I เขาบอกว่าอะไรนะ
Comfortable?
comfortable อ๋อเฮ้ยพี่เขาเก่งนะพี่ใช้ได้นะเนี่ยพี่มาเป็นเล่นแทนผมเดียวพี่ โอ้เย่นุ่มนุ่ม
นุ่ม
เอ่อ big big อันนี้ small small I I big I นี่ fifty-four โอเค เอาอันนี้แหละ after go to hotel
After go for food.
อ๋อ hotel
No, no, no. Food.
hotel
Food.
เออ
Yum yum.
ยำยำอ๋อยำยำอ๋อ
อะไร
เดินหนี โจ๊ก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 
Yum yum. Yum.
อ๋อ กินข้าวนึกว่าอะไร
ไปครับ โอ้โหต้องจับไหมเหรอ
เป็นแฟนกันน่ะ
อ๋อเกาะกันก็ได้ครับ
ปกติมาที่นี่บ่อย
อ่าครั้งแรกเลยครับ แต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆบ้านเลยครับ
จริงเหรอบ้าน
ใช่ใช่ใช่อ่าบ้านฉะเชิงเทรา ไม่ไกลมากไม่ไกลมาก ก็คือวิ่งจากเส้นข้างหลังมาก็ถึงตรงนี้แล้ว โอ้ย
อะไร
จะกลางอกทำไม
มัน autopilot
เฮ้ยเราต้องชิลๆดิมาแบบเดินกับผู้หญิง
เราก็ชิวๆแหละ ร้านนี้ใหญ่ที่สุดตรงนี้ละร้านเสื้อผ้า
ไปเลยไหม
ชื่อร้าน Cotton On กูจะมาเกงอะไรตรงนี้เนี่ย
หนาวหนาว
อันนี้เลือกได้ทางร้านเป็นของเราแล้ว ว้าวโทษนะครับสวัสดีครับผมจะถามว่าทางร้านมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
เป็นสินค้าเซลล์นะครับเนาะจะเริ่มต้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตอนนี้ลดลงไปสูงสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหตรงไหนครับ ผู้หญิงเวลาผู้หญิงจะซื้อชุดเสื้อผ้าเขาเลือกกันยังไง
ปกติหนูชอบให้แฟนเลือกให้ก็พี่เป็นแฟนหนูพี่ก็เลือกให้หนู
อ่าได้พูดเองนะได้เลยกูชอบเลยเนี่ยให้เลือกให้
อันนี้คืออะไรก่อน
ไม่รู้อ่ะมันมันยาวจังวะ
หนูจะใส่ไม่ได้นะ
ไม่เอาไม่เอา เป็นอะไรโอ้โห ทำไมแรงอย่างวะ ถ้าเป็นร้านเครื่องสำอาง
นั่นไง Eve and Boy
ใช่ใช่ EVEANDBOY ใช่ใช่ EVEANDBOY ใช่
ไหน
ก็ไป EVEANDBOY ใช่แหละ
เข้าทางไหนเนี่ย
เราก็มาถึงโอ้แอร์เย็นจังเลยครับ
เข้าไปสิ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ EVEANDBOY มีโปรโมชั่นอะไรอยู่ตอนนี้ครับ
ตอนนี้จะมีเป็นโปรโมชั่นของน้ำหอมนะคะ ลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เฮ้ย น้ำหอม
ใช่โปรโมชั่นอยู่ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของโปรโมชั่นในส่วนของเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ ตอนนี้ลดอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์
ลดอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
นี่นี่อันนี้เขากำลังมีจัดโปรโมชั่นตรงนี้ด้วย
เป็นจัดโปรโมชั่นนะคะ
ใช่ก็
แปรง
อ่า
ลดโปรโมชั่นอยู่
อันนี้คือแปรงลดเป็นโปรโมชั่นอยู่
เหมาะกับหนูมากเลยสีชมพู
เอาวางไว้ตรงนี้
เฮ้ย เขาเหมาะก็ซื้อให้เขา
ไม่ไงก็ให้ดูก่อนไงเดี๋ยวเขายังมีอย่างอื่น
โปรโมชั่นนะคะ
เฮ้ยอย่างกล่องนี้กล่องนี้เท่าไหร่
ตอนนี้ก็คือเป็นโปรโมชั่นก็คือซื้อสินค้าของ Estée Lauder หนึ่งรายการนะคะในราคาปกติแลกซื้อตัวนี้ได้ในราคา สี่พันสองร้อย บาทจาก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
แท่งเดียวก็พอแล้วหนู ชอบกินชอบกินแบบไหน
หนูชอบแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ชอบแบบฉุน
ๆชอบแบบหวานๆน้ำตาลน้ำตาลไปน้ำเชื่อมอะไรพวกนี้น่าจะดี
อันนี้จากเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นลดอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตอนนี้
จากป้ายลดลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ลดแล้วค่ะป้ายเป็นราคาลดแล้ว
บ้านะทำเป็นเล่นไปป้ายไม่มีแล้วเหลือฟรี
หยิบไปทำไมแล้ว
เนี่ยแล้วเราก็หยิบใส่กระเป๋า
ไม่ใช่เราขโมย ทำแบบนี้ไม่ได้
พันสองพันหนึ่งพันหก
ลดราคา
หนูอยากได้อันเนี้ย
มันน่าได้จริง
ไม่ใช่กระจกสิ
เอาอันนี้
อันนี้คือนวัตกรรมใหม่ของเรานะฮะแปรงปัดขนหน้าที่
ปัด
ค่ะ
ใช่
อันนี้แหละ
เฮ้ย
พี่กันครับ สวัสดีครับไม่รู้เคาน์เตอร์ไหนว่างไงเมื่อกี้
ไม่มี
อันนี้สามารถสแกนจ่ายได้ไหมครับอ่าโอเคผม
คุณลูกค้าห้ารายการนะคะ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก บาท
ครับผมบัตรเครดิตครับ
เมื่อกี้ไปสแกนจ่าย
ชอบไหม
ชอบวันหลังพามาอีกได้ปะ
ไม่ไม่
ขอบคุณนะคะ
อีเวนบอยขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับโอเคครับโชคดีครับบ๊ายบาย
ไปด้วยกันสิ
โอเคอันนี้ให้หมดเลย
ขอบคุณครับ
ไม่ให้ถือหมดเลย
อ้าวถ้าพร้อมแล้วเข้าที่กี่นาทีเนี่ยกี่นาที
สิบ
สิบนาทีไป
ไปไหน ไม่รอพี่จูนเลย
มันเป็น shop outlet ใน outlet เป็นที่นี่ที่เดียวเว้ย
อันนี้วากูพี่ชอบ
นี่ Banana Outlet
อันนี้ทำไมไม่
ส่วนตัวแล้ว
เพราะราคาไม่แพงเพราะที่นี่ลดนี่บางชิ้นลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเยอะเว้ยมันจะถูกกว่าทั่วไปตอนนี้มีทั้งวงหมดแล้ว
ไปไปต่อ
เดี๋ยวโน้ตบุ๊กนี่เห็นป้ายโน้ตบุ๊กป่ะโน้ตบุ๊กสตาร์ทราคาแค่ หกพัน บาท
ฮะ
สตาร์ทราคา หกพัน บาทน้องๆนักศึกษาที่ดูสามารถซื้อไปทำงานได้เออต้องรีบแล้ว
ไปด้วย
บานาน่าลดเยอะมาก
Under Armour
Under Armour ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีทั้งรองเท้าแล้วก็เสื้อผ้ากีฬา
นี่แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
เฮ้ยแชมเปี้ยน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีสวยๆทั้งนั้นเลยอุ้ยถึงไม่ทัน อาดิดาสอาดิดาสก็มีอุ้ยแล้วมันช็อปใหญ่มากเลยนะมีทั้งเสื้อผ้าผู้ชายทั้งผู้หญิงและเสื้อผ้ากีฬาเหมือนกันไนกี้แม่งแข่งกันใหญ่อะแต่ว่าตรงนู้นมี food ด้วย Food Republic เป็นร้านขายอาหารมี Subway แล้วก็คาเฟ่อเมซอนอยู่
พี่จู
แต่ตอนเนี้ย จุกแล้ว
มีวัตสันวัตสันนี่มีพระปะ
ไม่ใช่คนละวัด
เป็นวัตสันใหญ่เหมือนกันนะดูของผมมันอาจจะมึนหัวหน่อยแต่ผมไปไวมาก
คนขายสวยด้วยนะ
อันนี้ดอทไลท์ขอเข้าไปดูดอทไลท์หน่อย เอาจริงที่ดอทไลท์เนี่ยมันจะมีพวก gadget อะเยอะมากเว้ย gadget ทั้งนาฬิกาพวกหูฟังสายชาร์จโดรนอะไรต่างๆเหมือนแบบเป็นของเล่นของเล่นวัยรุ่นอย่างเราอะ เฮ้ยจูนหาอะไรไปแจกคนดูดีกว่าวะ
หยิบได้เลยค่ะหยิบออกไปเลย
อ่า
จ่ายตังค์ด้วยสิ
ถ้างั้นเอาลำโพงนี่ดีกว่าผมเอานี้หนึ่งเครื่องครับเอาเลยครับพี่ไม่ต้องงงครับ
พี่เขายังตั้งตัวไม่ทันเลย โอ้โห
ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าถ้าใครอยู่ใกล้ๆหรือว่าอยู่ในจังหวัดใกล้เคียงมา ที่ตังเลยครับพี่ เอาเลยครับ
ไปเล่นเขาด้วยนะไปเล่นเขาอ่ะ
โอเคไป เฮ้ยเดี๋ยวไม่ทันนี่คาร์ตอนออนเฮ้ยระวังรถ ขอโทษครับ มาที่นี่ปลอดภัยหายห่วงมีพี่ๆเขาคอยดูแล
แต่เมื่อกี้
มีมีตู้อันนี้ด้วย Hello Yogurt เป็นร้านโยเกิร์ตอ่าสยามทากาชิมายะ
เป็นเสื้อผ้าค่ะ
เออ ร้านดังมาก
นี่ คาวินคายกางเกงในสุดหรู
เฮ้ย
โชว์ทำไมแล้ว
โค้ชนี่จะดังมากในอเมริกาอเมริกาถ้าแบบใครไปตาม outlet บ่อยๆเนี่ยจะมีช็อปโค้ชแล้วคนจะแน่นมากๆนี่อันนี้ไอเอกพานุชอบมากนั่นก็คือ
ถัดไป
Balenciaga นี่ตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนชอบมาถ่ายรูปกัน
อ่าฮะ
ส่วนอันนี้พูม่า
เฮ้ยคุณคุณ
ค่ะจะลดราคาเยอะมากลดราคาบ่อยมาก เข้ามาโดนกันได้มาดูกันได้
The North Face
The North Face อันนี้สายขึ้นเขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่รีวายรีวายลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
เบีย
นี่เซโก้เซโก้เซโก้ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจาก หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย เหลือ สามพัน กว่า
ไม่น่าทัน ไม่ไม่
จุ
จักรแลเปียกอ่ะ
จุเหงื่อแตก เป็นไงกันบ้างครับทุกคน
What do you want? What do you think?
เฮ้ยโอ้ you you not speak Thai แล้วอ่ะ ปอน
No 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 I I I don't know. I don't speak Thai.
เฮ้ยหายกลัวฝรั่งยัง
Hotel Hotel กลัวอยู่ดีพี่
ฮะยังกลัวอยู่
ก็ยังคุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
เดี๋ยวพี่
คือตอนนี้ยังไม่รู้เลยเขาพูดอะไรกับผมบ้างแต่ผมมาพูดอะไรกับเขาผมมันรู้
อ่า
แต่เขารู้ไหมว่าเราพูดอะไรบ้าง
โอเค
และจากที่เราพาทุกๆคนไปดูทั้งหมด สาม คู่ของเรา จริง ๆ แล้วอ่ะที่เนี่ยเขามีลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน
โอ้โห
เป็นไง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ แล้วคอยดูนะ คอยดูนะ ส่งท้ายปีเขามีทีเด็ด
ยังไงวะ
เซอร์ไพรส์ใหญ่เลย ก็คือไปติดตามที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามพรีเมียมเอาท์เล็ต ดอท คอม หรือใน Facebook ก็ได้ครับทุกคน search ไปเลยนี่ ตามนี้เลย ถ้าใครอยากจะมาที่นี่มาง่ายขึ้นมอเตอร์เวย์มาเลยอยู่ติดมอเตอร์เวย์เลย ถ้าอยากจะมาจากชลบุรีก็ขึ้นมอเตอร์เวย์มา ถ้าอยากจะมาจากรังสิตแบบปอน
ก็ขึ้นมอเตอร์เวย์มาแล้วก็เลี้ยวเข้าลาดกระบังแล้วตรงมากับรถแป๊บเดียวเอง
เออและข้างในมีรถ shuttle bus ไว้ให้บริการด้วยเฮ้ยหรือว่ามาลงสถานีมักกะสัน
อ่า
มักกะสันแล้วต่อแต่ว่าของที่อยู่ในมือเราบอกเลยว่าเราจะให้กับทุกๆคนที่รับชมคลิปนี้
ว่าให้คู่นี้เลยอ่ะ
ทุกคนที่โชคดี อันนี้เป็นลำโพงที่ฟังแล้วไม่ลำพัง เพราะว่า
ฉัน
ไม่คนลำบากไอ้เหี้ยขึ้นก็ผิดแล้ว
ลำโพงพัง รองเท้าแวนคู่หนึ่ง
ปัดหน้า
เฮ้ย
ปัดหน้าด้วย
ใช่ไหมผมก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรเรียกว่าแปรงปัดหน้ามั้ง
เพียงแค่ทำตามกติกาดังนี้
กติกาการร่วมสนุกคือ หนึ่ง กดแชร์คลิปนี้ไปบนหน้า Facebook ของตัวเอง เปิดเป็นสาธารณะ สอง กดติดตามเพจ The Snack และ Siam Premium Outlet Bangkok สาม คอมเมนต์ใต้คลิปนี้พร้อมติดแฮชแท็ก Siam Premium Outlet Bangkok ตามด้วยของที่อยากได้พร้อมเหตุผล
มีสิทธิ์ลุ้นรับไปเลย เราแจกจริงๆร่วมเล่นกิจกรรมกันเยอะๆ และครั้งหน้าอยากให้เราไปที่ไหนคอมเมนต์บอกกัน และกดไลค์ให้ด้วย โอเคครับ ไปแล้ว เจอกันใหม่
เอาจริง
You กดแชร์กดไลค์ and subscribe follow me. Thank you.